คุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้ง แต่ลืมถ่ายน้ำมันเกียร์ใช่ไหม ระวังเกียร์พังหนักจ่ายหลักหมื่น
เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
รู้หรือไม่ การถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเปิดน็อตทั่วไป สามารถถ่ายออกได้ไม่ถึง 50%นั่นหมายความว่าน้ำมันเกียร์เก่าที่เต็มไปด้วยคราบสกปรกและเศษโลหะ ยังวนอยู่ในระบบเกียร์ และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งสกปรกเหล่านี้จะกัดกร่อนเกียร์ทำให้เกียร์กระตุก เข้าเกียร์ไม่ลื่น หรือแย่ที่สุด เกียร์พังทั้งลูก วันนี้มีรถยนต์นิสสันอัลเมร่าเข้ามาใช้บริการที่อู่เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส โดยเลือกใช้บริการ flushing gear ซึ่งถือเป็นงานดูแลระบบเกียร์ที่สำคัญมาก การ flushing gear คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบทั้งระบบ โดยใช้เครื่อง flushing gear เฉพาะทาง โดยมีขั้นตอนการทำงานหลักๆ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกการฟอกนำน้ำมันเก่าในระบบเกียร์มาผ่านการกรอง ขจัดสิ่งสกปรก เศษโลหะ และคราบสึกหรอ ด้วยไส้กรองที่มีความละเอียดสูงถึง 10 ไมครอน ขั้นตอนที่ 2 การฝัดนำน้ำมันเกียร์ใหม่ เข้าไปดันไล่น้ำมันเก่าออกมาจนหมด ทำให้วิธีนี้สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันได้เกือบ100%แตกต่างจากการถ่ายแบบเปิดน็อตที่จะเปลี่ยนได้ไม่ถึงครึ่ง เพราะจะมีน้ำมันบางส่วนที่ยังคงค้างอยู่ตามท้อเกียร์หรืออ่างเกียร์ และไม่สามารถไหลออกมาได้นั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้คือ เกียร์ทำงานลื่นขึ้น ยืดอายุการใช้งาน ลดการสึกหรอ ป้องกันปัญหาเกียร์กระตุก หรือเสียหายก่อนเวลาอันควร ฟลัชชิ่งเกียร์เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกการขับขี่ และอย่าลืมโปรโมชั่น flushing gear วันนี้จาก 4,500 บาท เหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้น จองด่วนเพราะมีจำนวนจำกัด สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @pscar หรือโทร 096-456-2330 02-153-2289